สวัสดีค่ะพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะอยู่ในช่วงตลกสาวพากินค่ะพี่น้องค่ะเว้าแห้งบ่ได้เด้อเลี้ยวนี่ค่ะ อยู่ไหม ตำอ่า นี่ยังใส่หมดค่ะหมูย่อมาม่า ลูกชิ้นแล้วก็ หมูหมูชิ้นนะคะเราเอามาลวก แล้วก็ใส่เส้นมะละกอนิดหน่อย นั่นค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆค่ะพี่น้องตำสูตรคือจังอ่ะ ตำคือจังตำบักหุ่งบ้านเฮาเนี่ยปกติทั่วไปนะคะ ตำทุกอย่างที่มีในตู้ ความนัวเนี่ยบ่ต้องเว้าถึง นัวที่สุด พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งนะคะ เพราะว่า อ่ะพี่เอมอรใส่อ่ะเครื่องหลายๆนี่เพราะว่า เฮาย้านของที่เฮาซื้อมากักตุนไว้สำหรับกินในช่วงที่เพิ่นบ่ให้ออกบ้าน ย้านมันเสียก่อนจั่งซี้แหมคะ และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นอ่าสินค้าที่ เฮาได้มาเป็นเป็นสินค้าป้ายเหลืองอยู่ในโลตัส หลายๆคนอาจจะคิดว่าสินค้าป้ายเหลืองคือสินค้าที่หมดอายุแล้ว แต่ มันไม่ได้หมดอายุสำหรับคนจะกินอย่างเรานะคะ จังหมูเอมอรซื้อมาบ่แม่นสิได้เป็นอาทิตย์ละติมันก็ยังโอเคอยู่ค่ะแค่เขาติดป้ายเหลืองแค่เขาระบุวันมาแค่นั้นเฉยๆ ระบุวันมาแค่มื้อสิขายกำหนดขายส่ำนี้ส่ำนี้แต่ว่ามันขายบ่ออกเขาก็ต้องโละสต็อกออกมานะคะราคาก็จะแบบสิลดแบบเคิ่งต่อเคิ่งเลยสิเองก็ต้องซื้อมาแบบกักตุนไว้ เลยเฮ็ดเมนูสิบางมื้อก็ทอดบางมื้อก็ จิ้มแจ่วสิแต่ว่ามื้อนี้อยากกินแบบตำปกติคือตำตำแค่หมูแล้วก็ใส่อ่า เส้นบักหุ่งนิดหน่อย เขาเอิ้นว่าหมูตกครกนะคะแต่ว่าส่วนมากเขาจะใช้หมูที่เป็นหมูอ่ะหมูมันๆหมูย่าง แต่ว่าอันนี้คือเฮาเฮาบ่มีหม่องย่างเฮาก็เลยต้องได้ลวกเอา สำหรับพี่น้องหลายๆคนนะคะที่ request เข้ามาว่า อยากเบิ่ง แต่งหน้าแน่อยากเบิ่งอ่า หลายๆอย่าง ถามว่าเดี๋ยวให้เหตุการณ์มันปกติก่อนครับพี่น้อง ก็อยากเตะ <coughs> ว้ายไหนบอก <coughs> เลยสิตายก่อนเนาะ ให้เหตุการณ์มันโอเคปกติซะก่อนค่ะพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้ เอมอรกับปรับเวลานอนบ่ค่อยได้ ปรับเวลานอนบ่ค่อยได้ โอ้แคบหมูค่ะพี่น้องแคบ ช่วงนี้ก็ปรับตัวบ่ได้ค่ะ เพราะว่า เบื้องหลัง จบจากว่าจะเรื่องหรอพี่น้อง ไม่ค่อยออกภาษา บ่ได้ภาษาเลยเบื่อแฮง มะเขือเทศยังเป็นมวยอยู่กับเมีย สำหรับผู้ใดที่ อยากลองเอาไปตำเบิ่งกะลองเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้องคะ บางคนมัก กินตำที่ บ่ใส่เส้นบักหุ่งกับบ่ต้องใส่ค่ะ แต่ว่าเอมอรย้านบักหุ่งมันเสีย ก็เลยฝานใส่จักหน่อย บ่ได้ใส่หลาย เรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้ สิไปเบิ่งหนังต่อ บ่เฮ็ดหยังค่ะแต่ละมื้อ ตื่นขึ้นมาเบิ่งหนังหาแนวกินนอน ตื่นขึ้นมาหาแนวกินนอนตื่นขึ้นมาหาแนวกินนอนอันนี้คือชีวิตประจำวันกับวงจรชีวิต อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมนี่นะพี่น้อง ให้เกิดสมมติว่าผู้ใดมีหยังดีๆที่เฮ็ดแล้วบ่น่าเบื่อกับการกักตัวอยู่บ้าน อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อแนะนำสายหมอนแน่ตอบใต้เมน ตอบคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวเอมอรจะไปอ่านเบิ่งว่าพี่น้องมีวิธีแบบใดกับการกักตัวอยู่บ้านนะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมที่เขามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจสายหมอนตลอดเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝากถิ่มฝากปากันนะคะ บ๊ายบาย